เดี๋ยวไม่
ครับผม
ตอน
เดี๋ยวนะครับอาจารย์
ว่างหรือเปล่า
พ่อไม่เจออยู่แล้วพ่อเดี๋ยวไม่เจออย่าง ใจกันดีๆ
อ่านมัสการครับอาจารย์
เพื่อนเราเ
<laughs> ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินได้ยิน
อ่าได้ยินแล้วนะครับอาจารย์
คุยทางไหน
อ๋อเพราะ เอฟ ซี อยากได้หวยลาวแล้วพระอาจารย์
เนี่ยจะจะปล่อยหวยลาว
ครับผมครับ พอดียุ่งเงิน คนวิเศษเข้ามาหาอาจารย์
เออเมื่อวานเห็นไปอะไรทุ่งเศรษฐี
อ๋อไปทอดกฐินอาจารย์พอดีไม่เขียวแก อธิษฐานว่าจะไปร่วมกฐิน ก็เลยมีโชคเรื่อยๆกันก็เลยพอได้ทำอยู่
จ้ะดีแล้วอนุโมทนาบุญด้วยอนุโมทนาบุญด้วยนะ <laughs> เออ
ครับผม อืม ครับผม ก็ พอได้ทำกันอยู่เมื่อวานนี่แหละครับอาจารย์ของอาจารย์เสร็จหรือยังครับ
พระอาจารย์ก็ทอดไปเมื่อวานตรงกันนั่นแหละวันที่สิบสอง
อ๋อตรงกันครับ
เออก็ได้ แสนหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ครับผม
แต่มันแบ่งแบ่งครึ่งกับของอาจารย์ของพระอาจารย์ได้หกหมื่น
อืมครับผม
ของอาจารย์ได้หกหมื่นของเขาเอาไปไว้ให้พระใช้เป็นค่าน้ำค่าไฟของพระอาจารย์จะเอาไปสร้างแท้งเดี๋ยววันนี้ไปซื้อเหล็กแล้วนะ
ครับผม
ไปซื้อเหล็กไปซื้อไปซื้อวงมาเทฐานเทฐานแล้วก็ สามวันก็สองวันก็เห็นหน้าเห็นหลังแล้วเชื่อมนะไม่ทาสีถือกำมะไนนะนะ
ครับผม
กำมะไนมาขึ้นเลยนะเดี๋ยวก็ไม่เทศยังไงเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนะหมดเลยเนาะอ่า
ครับผม
ถ้าถ้าเสร็จก็ ไปบอกแล้วใครจะให้มาทำบุญอย่างอื่นก็ว่ากันไปเรื่องนึง
ครับผม
<laughs> วันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็จะปล่อยหวยเราหลายหมายเลขหน่อยนะวันนี้นะ
ครับ ครับผม
อ่า วันนี้ถ้าพร้อมก็เริ่มไปที่เลขปักหลักเลยนะเลขวิ่ง
ครับผม
บนล่างเนี่ยนะ
ครับผม
อืมวิ่ง วิ่งบนไปที่หกนะ
ครับ
อืม ล่างมาที่สอง
อืม
อืม
ข้างสองนะครับ
อ่าจะจับคู่
ไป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 
สามตัวนะ สามเบอร์นะจับคู่สามตัวสามเบอร์นะ
ครับผม
จับคู่สามตัวสองสามแปด
สามแปด
สี่สามหก
สี่สามหก
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
ตัดเล่นสองตัวล่างหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับอาจารย์ หนึ่งสองและหนึ่งสี่นะครับอาจารย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หนึ่งสองหนึ่งสี่สี่ศูนย์
ครับผม
บน สามเก้าสามแปด
อันอันเมื่อกี้เป็นล่างใช่ไหมอาจารย์
สามหกสามเก้า
สิบ
ตะกี้เป็นล่างนะ
อ๋อกี้เป็นล่างนะอาจารย์นะ
อืมตะกี้ล่างกันในบนจะ
ครับ
แยกล่างบนเลยนะ
ครับ
แยกล่างบนอืม หรือจะจะมีมันมันจะมีเลขกลับอีกสามตัวมันจะเยอะนะหรือลงไปก็ได้เผื่อใครจะซื้อนะ
ครับผม
มีสองสี่แปดสี่สี่หก ศูนย์สี่เก้า
อันอันอันนี้ชุดอะไรอาจารย์ชุดชุดชุดล่างนะครับ
แถมชุดชุดแถมเนี่ยสามตัวแหละสองสี่แปด
อ๋อ
สี่สี่หก ศูนย์สี่เก้าแถมนะ
อืม
เขียนไปว่าแถมใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วไปนะ
ครับผม
กลับออกมา มันเยอะไงเลขหกตัวก็เลยเป็นกลายเป็นสิบกว่าสิบกว่าหมายเลข
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันพุธแล้ววันพุธให้น้อยนะวันพุธให้น้อย
ครับ ชุด ชุดบนแล้วครับอาจารย์
แถม จุดแถมบนสามตัวนะเนี่ยตัดเล่นตัดเล่นเป็นบนด้วยก็ได้นะนะนะ
อ่า ครับอ่ะ
สี่ สี่แปดสี่หกสี่เก้าเนี่ยตัดเล่นเป็นบนได้นะ ข้างล่างไม่ต้องตัดแล้วข้างล่างตัดออกมาเป็นสองสองสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์สี่ตัดไปหมดแล้วนะ
ครับชุดชุดตามชุดสามตัวแถมตัวไหนนะอาจารย์
ชุดสามตัวแถมก็จะมีแถมสองสี่สองสี่แปดสี่ สี่สี่หกศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้านะครับ ครับผม
เออแล้วก็เลขหางกฐินก็ตัดกันเอาเองหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เก้าเก้าใครจะตัดอะไรก็แล้วแต่
หนึ่งศูนย์ห้า
พระอาจารย์อืม
เก้าเก้าครับ
เออ มันแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
แสนหนึ่งหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
เก้าสิบเก้าบาทก็หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เก้าเก้า
ครับผมชุดบนอาจารย์ให้ยังครับชุดบนยังไม่ยังไม่ได้นะอาจารย์
อืม
บนสองตัว
ชุดบนอะไร
บนสองตัว
ฮะ สองตัวบนก็สามแปดนี่ไง
อืม
สามแปดสามหกสามเก้านี่ไงชุดบน
โอ้สามหกสามเก้านะอาจารย์เนาะ
อ่าใช่สามแปดสามหกสามเก้า
โอเคครับโอเคครับเข้าใจครับ
ชุดบน เอ่อวิ่งบนวิ่งบนสามวิ่งล่างสอง
วิ่งบนสามใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่หกใช่ไหมครับ
วิ่งบนหกกันแหละ
เออวิ่งบนหก
มาเขียนเด่นมาเขียนมาเขียนเด่นมาเขียนเด่นวิ่งบนหกกันหกกันวิ่งล่างสองนะ
ครับ ครับผม
ใช่ถูกแล้วนะ
ครับอ๋ออยาก
จริงๆมันสามก็ได้นะถ้ามามันก็จะมาสามหกนะข้างบน
อ๋อ ครับผม เด่นสามแล้วกันนะอาจารย์นะผม
ใครจะซื้อไปล่างไปบนก็แล้วแต่นะฮะ
แถมเด่นสามแล้วกันนะอาจารย์เนาะ
เอ มันมัน มีติดมาได้ทุกตัวนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรนะ
ครับผม ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูหมอรวยเนี่ยก็มีคนติดตามกันเยอะนะอืม
ครับผม
แต่ยังตอนนี้ก็ยังไม่บอกบุญนะ
ครับครับ
แต่ใครถูกก็อยากจะ ถวายน้ำร้อนน้ำชาก็ได้สมุดปากกาได้นะไม่เป็นไร
ครับครับ
จะเอามาไว้เก็บไว้เพื่อจะทำบุญอะไรก็ได้พืชไปเลยนะ
ครับ ครับแล้วก็
แม่แม่ตุ้ยไปทางไหน
ผมไม่ตุ้ยอัน อยู่บ้านครับยังไม่ได้ไปหาแกเลยพอดีติดธุระเรื่องพ่อครับ
โอ้อยู่อยู่อยู่คนละบ้านเหรอ
ครับคนละบ้านครับ อืม
โอ้นึกว่าอยู่บ้าน โอ้เราเป็นพี่เลี้ยง
แต่ว่าถ้า ครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ ธรรมดาก็เรียกแกรุ่นแม่ได้แล้วครับผม
โอ้อายุเยอะนะ
ครับ
ใช่
ครับ
ก็นึกว่าเราเข้าใจผิดไงว่าเห็น
อืม
ก็แม่ตุ๋ยไม่ลงแล้วก็ไม่ให้เบอร์มานะ
โอ้ครับผม
ไม่ไม่ทักไลน์มาก็ไม่รู้จะนั่นไงเบอร์เขาไม่เราก็ไม่ค่อยเก่งโทรศัพท์ด้วยนะ
ครับครับเดี๋ยว
หลวงปู่ไม่ค่อยเก่งโทรศัพท์ วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะก็ทวนได้นะอืมทวนได้
ครับผม ครับผมครับ
ทวนก็มีสองสามแปด แปดสามหกศูนย์ สามเก้า ล่าง หนึ่งสองหนึ่งสี่สี่ศูนย์บนสามแปด สามหกสามเก้าเลขแถมสองสี่แปดสี่สี่หกศูนย์สี่เก้า
ครับ
มีแค่นี้นะ
ครับมียอดกฐินด้วยนะอาจารย์
ยอดกฐินก็หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ของเฉพาะของพวกเฉพาะของพวกเราที่ของพวกเราได้หกหมื่นกว่านะ
ครับ
เขามาสมทบนั่นเขาเอาไว้ค่าน้ำค่าไฟให้พระใช้เจ็บป่วยนะเป็นเงินกลางตรง
หนึ่ง ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ของเราไปสร้างโดย
ห้าพันเก้าสิบเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
นะ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เก้าเก้า
โอเคครับ อ่าขอให้เอฟ
อืมใครจะไปใครจะไปซื้อก็ซื้อหนึ่งหนึ่งก็สวยนะ
ซีมีโชค ครับผม ครับผม
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์สวยหมดเลยกันนี้มันมาไม่ตรงเลขคำนวณ
ครับผมครับ
ก็เลยไม่เอานะ
ครับเนี่ย ครับขอให้โชคดี
อ่าวันนี้ไม่มีอะไรก็แค่นี้นะ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ติดตามหมอรวยอยู่เนาะก็ติดตามกันไป
ครับขอให้โชคกับปู่นะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอรวยก็ได้เนาะ
ครับผม
ก็หลวงพ่อก็เอาแค่นี้สาธุเจริญพรเลยอายุโนทุกขังพลังที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาทุกคนเลย รวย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 สาธุ
ครับผม